สวัสดีครับผม ที่ทายเมนูนี่คือ ครับ กำลังจะเนี้ยต้มส้มไก่ครับ ต้มส้มไก่เมือง เมืองคือ ไก่ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับไม่ใช่ไก่เมียงเขา แต่เป็นไก่สามสาย แต่ต้มแบบเมืองเมืองบ้านๆครับผม ครับ มาดูหน่อวัตถุดิบ นี่ไก่ เป็นไก่สามสายครับถ้าเป็นไก่บ้านมันหอมมันจะ หอมแล้วก็จะล้ำอย่างหนึ่งเนาะ แต่อยู่ตรงนี้ มันก็ ต้องทำใจอะครับ ต้องกินไก่แบบนี้แต่เอาทำเมนูแบบเมืองเมืองบ้านๆครับ วัตถุดิบหลักก็จะมีไก่เนาะ พระเอกของมัน ไก่ กะปิ พริก ข่าตะไคร้ครับ กระเทียมหอมแดง เกลือครับผม รสดีชูรสอันนี้ไว้ปรุงที่หลังครับ แล้วก็ จะมี มะนาว บะคิวหรือว่าบะกูดเนาะ ประมาณนี้ครับผม ครับมาเริ่มกันเลยเนาะครับผม ครับเราตั้งหม้อปั๊บ ใส่น้ำเปิดแก๊สเลยครับ รอน้ำเดือดครับผม รอน้ำเดือดก็ใส่ เกลือ แล้วก็เครื่องครับเครื่องเทศ ข่าตะไคร้ กะปิลงไปครับต้มส้มไก่ โอ้ถ้ามี ยอดส้มปล่อยกะ หรือว่ายอดบะขามอ่อนนะครับ จะสุดยอดแต่นี่มันหาซื้อบ่ได้แล้วครับ มันเป็นช่วงฤดูกาลครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับผม ใส่กะปิลงไปครับ กะปิ ตามด้วยเกลือเนาะ น้ำเดือดป๊บๆละ ตามด้วยเกลือครับ ครับผม ใส่เครื่องเลยครับข่าตะไคร้ พริก อันนี้ใส่พริกสดก่อนนะครับเดี๋ยวพริกแห้งเดี๋ยวเขาเอาโรยกันนะพริกแห้งทอดนะครับ โอเคครับนี่ก็ตามด้วยนี่ หอมแดงกระเทียมครับ ใส่ลงไป ครับ ทีนี้ปิด ฝาหม้อหรือว่ารอให้มัน เครื่อง ให้มันออกก่อนครับผม ข่าตะไคร้ให้มันมีกลิ่นหอม ออกมาครับปิดฝาหม้อไว้แป๊บหนึ่งประมาณสองนาทีครับผม ครับ รอสักกำนะครับ ครับผม อันนี้ ครับเดี๋ยวดูเนาะ น้ำเดือดโบ๊ะโบ๊ะละ ครับ เนี่ยเอาไก่ลงเลยครับผม ไก่ลงไป เนื้อเป็นตอนเป็นตอนเลยครับ ไก่ลงไปลอง ให้มันเปื่อยให้มันเดือดให้มันเปื่อยก่อนนะครับผม แต่ถ้าเป็นไก่บ้านไก่นี่มันเปื่อยยากอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไก่สามสายครับ ต้องรอหน่อยมันก็รอมาเหมือนแล้วครับผม ครับ นี่ครับปิดฝาเลยเนาะ ปิดฝา รอมันเดือดครับ รอไก่เปื่อยสักหน่อยครับผม พอเกลือกับเอเกลือกะปิเนาะเขาก็ใส่ไปแล้ว ครับ รอมันเดือดรอไก่ไก่เปื่อยกันครับผม เอามาเปิดหม้อดูกันใหม่ ครับผม อันนี้น้ำเดือดโบะโบะละ โอ้ มีหมอกหน่อยนึง ครับผม เดี๋ยวผมลองจิ้มสักกำนะครับเนาะ จิ้มอย่าพึ่งอุ้ย หมอกครับ โดนไอ อืม โอเคครับผม ตัวนี้จะมีความเค็มความอย่างที่เขาปรุงรสตามใจชอบครับ ครับรอสักกำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราปรุงรสตามใจชอบครับ ครับ ขั้นตอนการปรุงรสเนาะ ผมจิ้มเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าจางเกียครับ แต่ว่าเราจะปรุงรสให้มันพอดีเลยครับผม ตอนนี้ก็จะปรุง ครับ เกลือครับผม ใส่เกลือลงไปครับ รสดีนิดหน่อยครับ ชูรสครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่ ครับ ใส่ผักเลยครับผม ใส่โรยลงไปเลย เทลงไป โอ้โห กล้องมันมัวเนาะ โดนไอ ครับ ใส่ผัก คนครับผม คนไป มีพริกทอด ต้นหอมผักชีครับ ผักชีฝรั่งเนาะ บ้านๆเฮานี่แหละ แต่ใครจะใส่บักเอเองเหรอบักเขือส้มครับผม มะเขือเทศเนาะ ใครจะใส่ก็ใส่ได้ครับ แต่ต้มบ้านๆแบบนี้ บ่ต้องใส่ครับ ครับผม ดูน่ากินก็ครับ โอเคครับ เนี่ยบีบมะนาวเลยครับผม บีบมะนาวใส่ ถ้าบีบมะนาวเสร็จ คือ เรียบร้อยครับ ใส่ประมาณสองกีบสามกีบสักแกนหนึ่งก่อนนะครับ ถ้ามันแบบเปรี้ยวกะ ใส่เพิ่ม ครับ นี่ครับ บีบน้ำใส่ปั๊บแล้วครับปิดแก๊สเลยครับ ครับ ปิดแก๊สเลยครับผม นี่กะ นี่ครับพริกทอด ครับที่จริงฮักใส่ก็ได้นะครับ ฮักใส่ แต่ถ้ามีละอ่อนมีอย่างกินตัวกะ เอาบางอย่างให้มันเผ็ดเนาะถ้ามีลูกมีเต้า กินตัวครับ แต่นี่อยู่กันสองนอ ครับ ครับนี่เราลองจิ้มพอเนาะครับเนาะ ลองจิ้มพอว่า มันจะส้มมันจะเค็มมันอย่างจะได้นะครับเนาะ ครับผมจิ้มกำแป๊บหนึ่งครับ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อืม จางน้ำปลาครับจางน้ำปลาจางส้ม ครับเดี๋ยวเขาเพิ่มเอาเนาะ เพิ่มไอ้น้ำปลากับน้ำมะนาวครับ น้ำมะกรูดก็ได้ ครับมันจางส้มครับผม นะครับใส่บะคิวหรือบะบะกูดเนาะครับเนาะ น่าจะใส่เป็นทั้งแกนนะครับเอาใส่จิ้มใส่จิ้มไปก่อนครับผม อย่าลืมว่าเม็ดมันออกเด้อเวลาเขาบีบเขาบีบใส่ถ้วยไว้ครับใส่ทีละน้อยทีละน้อยเอา โอ้เวลาหั่นบักคูดหรือบักคิวนี่มันหอมครับ หอมขนาดยิ่งถ้าเป็นไก่บ้านแต้ๆนะครับ ต้มส้มไก่บ้านเฮานี่แต้เนี่ยเท่า ใส่ใบอันนี่ครับ ส้มปล่อย เนาะส้มปล่อยใครๆก็ฮู้จักครับคนเหนือ นั่นจะล้ำขนาดเลยครับ บ่ต้องพึ่งมะนาวอย่างมากมาย ใส่บะขามก็ได้ครับบะขามเปียกครับเออไม่ใช่บะขามเปียกอะบะขามสดๆนี่ เออล้ำขนาดครับเดี๋ยวเขา ไอ้ นี่ครับเดี๋ยวมันมันจางส้มเนาะเขาเอาน้ำบักขูดใส่นะครับเนาะ ครับรอสักกำนะครับผมครับ ครับ นี่เขาจิ้มแล้วครับมันจาง จางส้มครับ จางส้มแล้วก็น้ำปลาเนาะ ผมคิดว่าประมาณนี้แหละครับ เขาใส่นี่ส้มบะคิวบะขูดบ้านเฮาครับใส่ไปหมดเลยครับผม นี่เขาใส่เวลาเขาใส่เขาต้องปิดแก๊สนะครับ มันจะขม ใส่ตอนที่ปิดแก๊สแล้ว ครับ นี่น้ำปลาครับน้ำปลามาใส่สักหน่อยครับ เพราะว่ามันจางน้ำปลาจางส้มเนาะใส่แล้วก็เขาจิ้ม จิ้มให้รอบนึง ใส่น้ำปลาโรยเลยลงไปครับโอเคครับผม นี่เขาจิ้มพอกลนกลนจิ้มพอครับ ครับผมลองจิ้มพอนอกครับนอ แต่ถ้าเป็นไก่บ้านนี่เนื้อมันจะบักขาวจะอีนะครับ มันจะออกค่ำๆหน่อยนึงแล้วหอม แต่นี่ว่าแก้คัดได้ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เขาอยู่ตจวน คนเหนือพัฒทินครับ ครับเดี๋ยวผมลองลองจิ้มพอสักกำนะครับเนาะ จางยัง อืม ครับ โอเคครับผม พอดี ส้มพอดีเค็มพอดีครับ นี่แหละครับ ต้มส้มไก่ ต้มส้มไก่เมียงแต่ปัจจัยไก่เมียงครับมันจะเป็นไก่ สามสายเนาะ ไก่สามสายแต่เขาก็ต้องทำใจครับ ธรรมดา เขาอยู่ต่างจังหวัดเนาะ โอ้ถ้าเป็นบ้านเขาใช้ส้มปล่อยใช้ยอดบักขามนั่นแหละเหมาะขนาด ครับเดี๋ยวผมตักใส่ถ้วยใส่จานให้พอเนาะ ครับผม รอสักกำครับ